โอ้โห เขาขายยังเนาะบาทนี่ ลำไยฮะ ฮะ
3 โล 50
3 โล 50 ขอโทษเด้อ อย่าตามเจ้าเด้อ 3 โล 50 ลำไย ลำไยเนื้อบะ หรือลำไยกระดูก ซิมนะ โอ้ย ตันทางเพิ่นแหม อ๋อ มาเอาไปจ้างเจ๊ลำไยเด้อ ฮะ โอ้โห ถุงเท่าไหร่นะ
ถุงละ 20
ถุงละ 20
สามถุง 50
โอ้ ผู้อยากให้เลี้ยงก็มีบาท เดี๋ยวเลี้ยงนะ ตอนนี้มันขวางทางอยู่ตัวเนี้ย มันไม่มีความสุขมากเลย <laughs> ย่านรถเพิ่นมานะ แป๊บนึงเด้อ ขอย้ายรถก่อน สามถุง 50 โอ้โห ลำไย ลำไย อุดหนุนช่วยสามถุงนะคะ โอ้ บดอยู่ตรงนี้เลยนี่
มันหมดโลดละ
เนาะ มีเงินอยู่บ่เหรอ
เหลืออีก เหลืออีกคุณนะ เหลืออีก เหลืออีกตั้ง 50 บาทคุณนะ
โอ้ย ไม่ค่ะ นี่ก็พอแล้วค่ะ อันนี้ก็ถือว่าซื้อช่วยนะ ไม่ได้กินเองนะคะเนี่ย เอาเท่าที่ไหวเนาะ
เท่าที่ไหว
ใช่
ค่ะ ขอบคุณนะ
สามถุง 50
ค่ะ
เดี๋ยวก็เบิดแล้วนี่
เดี๋ยวยังเหมาะเจ้านะ เดี๋ยวเอา
ค่ะ จ้า ไปด้วยกันนี้ มาแต่ตัดไม้ค่ะ มาแต่ตัดไม้ ขายดิบขายดีเด้อ
จ้า
ไอ้ข้าวจี่ ข้าวจี่ ว่าได้ ดีใจหลาย บ่มีอาหารเม็ดเด้อ ข้าวจี่ เข้าใจไหม ไป ไป เข้าฮ่ม เข้าฮ่ม ฮ้อน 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 ฮ้อนคัก ฮ้อนแน่ ฮะ อิ่มกันหมดแล้ว อะไรนะ ลำไย กินลำไยอีก อ่ะ เอาไปสองถุงเนี่ย กินนำกัน กินด้วยกันเด้อ สองถุงเนี่ย นี่ แบ่งลำไยให้สองถุงนะคะ โอเค จ้า ซีมก่อน เมื่อกี้ไม่ได้ซีม
ขอบคุณ
จ้า ฮะ ไปโปะรบไป ขอบคุณครับ แม่ทัพเขมรไป ได้ เกือบรวย เกือบรวย ยังไม่รวย อ๋อ ลำไยเนื้อนี่เด้อ แอมแอมเอิด จะไปฝากขวัญ นี่ลักเอา ไปแล้วเด้อ ได้ ได้ กินดีๆ ลูก กินดีๆ ขยะเก็บให้เป็นที่เป็นทาง เข้าใจไหมครับ ไปแล้ว ไปแล้ว กินให้อิ่มนะ ลำไยอย่ากินเยอะ แดดฮ้อนนะ พวกอะไรอะไรนะ โอเคนะคะ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เหมาลำไยให้ จะกินหลายเด้อลำไยเอ้ย โตพองได้ พุ้นน่ะ หมา หมาผู้ใดนั่น ปอ หมาแม่ลูกอ่อน ปอ แม่ลูกอ่อนไหม มันคงหิวอ่ะ วันนี้ไม่ได้พกอาหารเม็ดนะคะ เขาฮู้จักมาดามเมืองโพธิ์อยู่ด้วยน่ะเนาะ ยังไม่ได้พกอาหารอีหลีมื้อนี้นะ มื้อหน้าก่อนเด้อ ก่อนนะหมา พูดกับหมาค่ะ ป้า ขอเหยียบขี้หมา เหยียบขี้หมาจนแบนบัดเนี่ย โอเคนะคะ เดินทางนะคะ กลับบ้าน พุ้นน่ะหมา โอ้ยเนาะ เพิ่นเห็นมาดามเมืองโพธิ์ เพิ่นก็แล่นมานะคะ ทุกคนเบิ่งเด้อ แต่วันนี้คือไม่ได้พกอาหารเม็ดมานะลูกนะ เดี๋ยววันหน้าเจอกันนะคะ แม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย เขาเห็นเราเนี่ยเพิ่นก็ย่างมา โอ้ย ถ่าอยู่นั่นบัดนี้ แดดก็ฮ้อน ขนมก็บ่มี แม้แต่ตัวมาดามเมืองโพธิ์มันนี่ก็คือว่า ไม่ได้ตั้งใจมานะคะ แม้แต่น้ำก็ยังไม่พกนะคะ โอเค ถึงเวลาต้องกลับแล้ว โอ้ บางทีละเพิ่นเบิ่งเฮาไหม เพิ่นเคยได้กินนะคะ ทุกคน พอได้ยินเสียงรถมาดาม ได้ยินเสียงเฮานี่ เพิ่นก็แล่นนะคะ เบิ่งเด้อนะ เพิ่นน่ะ ท้องบักใหญ่หนึ่งมาสุดนี่ มื้อหลังจังมา มื้อหลังจังกิน เด้อ มื้อหลังจังกิน มื้อหลังค่อยกินนะ กลับบ้านก่อน ได้ยินเสียงเฮาว่าสันแลน ดำ กลับบ้านไปเลยนะ ไม่ต้องตามเด้อ หยุด เอ้ย ไม่ต้องไปนำ อีห่านมาส่ง อัด อัด หยุด หยุด ไปเลย ไม่ต้องมา ไป ไป หยุด เอ๊ะ ขี้คร้านมาส่องเลย มาหลาย โอ้ยเนาะ เลือกไปใส่ก็มีหมาเป็นหมู่นี่ โอ้ยน้อง เมื่อกี้แม่ค้าก็ เราซื้อให้สามถุงเนาะ ก็ยังบอก เอ้า ทำไมไม่เหมาหมดเลยนะคะ อยากให้มาดามเมืองโพธิ์เหมาลำไยหมดเลย แต่บางครั้งเราก็เอาเท่าที่เราไหวนะคะ มาดามเมืองโพธิ์ก็ทำงานเหมือนกันค่ะทุกคนเอ้ย เพื่อจะหาเงินได้ก็ไม่ได้ต่างกันกับทุกๆคนนะคะ คือเป็นคนที่หาเงินเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถามว่าจ่ายให้ได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่บางครั้งถ้ามีคนขอเยอะนี่ก็ไม่อยากซื้อค่ะ เอาแบบ เป็นคนที่ถ้าเรื่องเงินน่ะจะเป็นคนที่ตามใจตัวเอง แต่ถ้ามีคนขอมีคนอะไรอย่างเงี้ย บอกตรงไม่อยากให้อะค่ะ นะคะ เนี่ยเราก็ได้ลำไยมากินอยู่นะ คลิปนี้มาดามก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพธิ์คลิปต่อๆไปนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้ สวัสดีค่ะ ไปตามฝันที่ฉันมี